สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่สวนเรือนธรรมยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นะขณะนี้นะฝน ตกนะต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ก็ ข <coughs> ณะที่เคลื่อนไหวไปไหนไม่สะดวกก็ มีสาระเรื่องเล่านะตามหาใจนะครับ นะก็เรียกว่าข้อต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไป ในวาระต่างๆนะก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นช่วง จะเข้าเทศกาลออกพรรษาเนี่ย ก็จะมีเรื่องเทศกาลทอดผ้ากฐินกันนะครับ เอ่อ ผมส่วนตัวนะผมมองดูแล้วก็คิดตามการดูแล ศาสนาเนี่ย ก็หมายถึงการตั้งจิตที่เป็นฝ่ายกุศลนะครับ เพื่อจะศึกษาเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันนะฮะ ทีนี้เนื้อประเพณีต่างๆที่ได้ทำกุศล ทอดผ้ากฐินกันเนี่ย คือจริงๆในส่วนตัวแล้วเนี่ยอยาก ออชอบสิ่งที่มันกระทำด้วยความนอบน้อมนะฮะ นอบน้อมจากการการกระทำให้เป็นกุศลนะครับ คือการที่เรา ถวายผ้ากฐินกันเนี่ยนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้มีการนอบน้อมฮะอย่างเช่นเช่นการที่เรา นำผ้าผ้ากฐินเนี่ย ไปก็เรียกไปเดินอธิษฐานเดินภาวนารอบ รอบอุโบสถเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ เอ่อเขาเรียกว่ามีความตั้งมั่นศรัทธาและก็น้อมสู่การพัฒนาจิตใจเพื่อเข้าถึง การพิจารณาทำการกุศลนะครับ อย่างอย่างอย่างที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมเองบ้านสวนเรือนธรรมก็มีโอกาสนะฮะได้ ได้เป็นผู้นำนะการทอดผ้ากฐินกันที่ วัดโบสถ์วิทยาคารหรือวัดยุ้งทลายนี่แหละครับ ผมก็ก็ก็ทำกิจกรรมดังกล่าวนะแต่แต่การประชาสัมพันธ์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีการได้พูดจากันไว้ ว่าทำอย่างไรในการเรียก เอ่อเดินอธิษฐานภาวนารอบโบสถ์นะฮะ ทีนี้ตรงส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีหรือความคุ้นเคยก็ดีเนี่ยก็จะมีคน มาร่วมอนุโมทนากันเนี่ยก็จะมีพวกเอ่ออะไรนะเขาเรียกกองยาวหรืออะไรอ่ะ เครื่องดนตรีก็มีนะฮะมีการฟ้อนรำกันมีการทำ กิจกรรมที่คุ้นเคยนะฮะ แต่ในส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากถวายความ เอ่อ อธิบายในใจนะฮะว่า เมื่อเราทำการกุศลเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยการกุศลเป็นหลักนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขัดแย้งนะฮะเรื่องจะมา ร้องรำทำเพลงอะไรกันก็เป็นเรื่องที่คุ้นเคยเป็นประเพณีนะครับ แต่ช่วงการกุศลเพื่อจะนอบน้อมเนี่ยในในส่วนตัวแล้วนะฮะ ก็ก็อยากจะนำเสนอว่าให้มี มีทำกิจ กิจเรื่องอธิษฐานจิตใจใช่ไหมครับ มีการ กราบพระบูชาพระสักห้านาทีประมาณนี้นะฮะก่อนที่จะมีการ เคลื่อนเคลื่อนกองผ้ากฐินไปเดินอธิษฐานรอบอุโบสถกันเนี่ย สักห้านาทีนะฮะที่ตั้งองค์กฐินตรงไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ แล้วก็ประกาศ ให้ พุทธบริษัทญาติโยมเนี่ยนะฮะ เราจะทำการ วนก็เรียกว่าวนรอบอุโบสถกันเนี่ยสามรอบประมาณนี้นะสามรอบ ทีนี้ก่อนที่จะทำการพิธีการเนี่ยในเรื่องนอบน้อมกายวาจาใจเนี่ย เราน่าจะนะฮะนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนตัวผมเองนะฮะ น่าจะมีการกราบพระบูชาพระสมาทานศีล แนะนำบางอย่างเรื่องราวของการทอดผ้ากฐินสำหรับ วิยาวัจกรที่มีความรู้นะฮะแนะนำให้นะฮะว่า ผ้ากฐินเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะฮะในการทำนะฮะ สัก สั้นๆเนี่ยสักสองสามนาทีห้านาทีอะไรที่พอเข้าใจเนื้อความนะฮะ เสร็จแล้วก็อธิษฐานกันนะฮะอธิษฐานด้วย การที่เราจะทำบุญกุศลภายในเนี่ยผมเรียกว่าบุญกุศลภายในนะฮะ คือภายในจิตใจนะมันหมายถึงว่าจะต้องน้อมไปหาจิตใจเราให้ได้การที่เราทอดผ้ากฐินกันเนี่ย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเหตุการณ์ที่เราดำเนินการ ระยะสั้นๆน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องมากนะ กราบพระบูชาพระผมว่าไม่เกินห้านาทีนะฮะ แล้วก็การแนะนำอีกสักประมาณสักห้านาทีก็สิบนาทีใช่ไหมฮะ แล้วก็สำรวมด้วยกายวาจาใจขณะที่เรา ทำพิธีไปแล้ว นะฮะพร้อมที่จะมีการเดินไปสู่ การระลึกคุณนะฮะการที่เรานำผ้ากฐินและ และไอ้องค์ประกอบผ้ากฐินทั้งหมดไปเนี่ยฮะ เราก็จะค่อยๆนอบน้อมระลึกนะฮะไปถึงหน้าโบสถ์ก่อนแล้วเราก็อธิษฐาน ตั้งอกตั้งใจปฏิปทาถึงนะฮะ พระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ รอบที่หนึ่งที่เราจะมีการเคลื่อนผ้าองค์กฐินไปเนี่ยนะ ผู้ที่นำผ้ากฐินและก็องค์ประกอบ ผ้ากฐินไปเนี่ย ให้ระลึกตามด้วยเลยอย่างเช่นพระพุทธคุณเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย มีคุณอย่างไรก็ดีหรือ ใช้คำว่าภาวนาก็ดีใช่ไหมครับ รอบที่หนึ่งก็จะเดินรอบๆโบสถ์แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้วิชาการนะแต่ความรู้สึกส่วนตัวที่พูดมาเนี่ยนะฮะ รอบที่หนึ่งเราก็เดินอธิษฐานไปนะว่า ตั้งนะโมก่อนแล้วเราก็ สวดไปอิติปิโส ก็เรียกห้องแรกแล้วกัน หรือถ้าเราสวดไม่ได้เนี่ยเราก็ระลึกคุณฮะ พุทโธก็ได้นะฮะรอบแรก พุทโธไปหนึ่งรอบระลึกในเรื่องพอพุทโธแล้วเราก็ระลึกต่อคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีคุณอย่างประเสริฐมากอะไรอย่างเงี้ยนะ พยายามน้อมนำไปหาความรู้สึกของเราในใจเดี๋ยวให้ได้เดินไปดูไปดูรู้สึกไปอะไรไปเนี่ยรอบแรกเนี่ย คุณของพระพุทธเจ้าถ้าเราจะสวดก็ห้องอิติปิโสห้องแรกนะครับ สวดไประลึกคำสวดไปเดินไปสังเกตไปเบาๆยกมือพนมไปด้วยนะครับนอบน้อมกายด้วยวาจาด้วยจิตใจด้วยนะครับ ทีนี้พอไปถึงรอบที่สองเนี่ยเราก็สาธุใช่ไหมฮะ พอถึงหน้าประตูโบสถ์เนี่ยชนรอบรอบแรกแล้วเนี่ยแล้วก็สาธุยกเรียกว่าเพิด เอ่อทำทำเครื่องหมายทางกายเนี่ยด้วยการนอบน้อมสาธุยกขึ้นเล็กน้อยก็ได้หรือหรือให้พอประมาณสมควรก็ได้ สาธุคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราน้อมที่ใจนะไม่ต้องเปล่งวาจาก็ได้นะ นี่คุณของพระพุทธเจ้าที่จะสืบทอดให้เราได้เป็นผู้ที่รู้ตามนะ เก็บเกี่ยวกุศลกุศลตามนั่นเองนะครับ ทีนี้พอถึงรอบที่สองเนี่ยเราก็เริ่มใหม่อธิษฐาน คุณของพระธรรมนะสวากขาโตนะครับ แล้วก็สวดระลึกตาม น้อมเข้ามาหาการกระทำต่างๆที่ในข้อธรรมของสวากขาโต หรือใช้คำภาวนาว่าธัมโมก็ได้นะครับอันนี้ส่วนตัวนะฮะ แล้วก็สวดไปช้าๆสวดไปเดินตามไประลึกตามไปทำคุณของพระธรรมมีประโยชน์อย่างไรทำให้เรามีการศึกษาพัฒนาตนเองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยหน้าที่ปฏิบัติต่างๆที่เรา เป็นชาวพุทธบริษัทเนี่ยพอน้อมเดินไป บางท่านก็อาจจะ รู้สึกตัวด้วยก็ได้นะฮะการย่างการเคลื่อนไหวการพนมมือ การรับสัมผัสความร้อนต่างๆเนี่ยแต่ระลึกเสมอว่านี่คือคุณของพระธรรม ใช่ไหมคำสอนพระธรรมคือคำสอนนะฮะว่า ทำอย่างไรแบบไหนอย่างไรปฏิบัติแบบไหนศีลเป็นอะไรทาน อย่างไรคุณของทานแบบไหนนะฮะคุณของสมาธิมีอย่างไร คุณของพระสงฆ์เกิดขึ้นอะไรก็ว่ากันอันนี้ก็เรียกว่าน้อมไปหาตัวเองใช่ไหม พอน้อมเนี่ยจิตมันจะตั้งมั่นแล้วก็มีความสงบตามด้วยนะครับ แล้วก็เดินช้าๆไปไม่ต้องไม่ต้องรีบเร่งนะฮะเดินช้าๆไปหนึ่งรอบ พอไปชนรอบที่สามก็สาธุ คุณของพระธรรมเห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกนอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจด้วยการกระทำขณะนั้นบุญจะเกิดกุศลจะเกิดบารมีก็จะเกิดใช่ไหมฮะ เพราะอะไรเรานอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาและก็ด้วยใจใช่ไหมครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นอีกอธิษฐานนะ อธิษฐานต่อว่าต่อไปนี่คุณของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสุปฏิปันโนเห็นไหมฮะ สาธุระลึกสวดระลึกตาม สุปฏิปันโนนะ ก็ว่าไปจนกระทั่งเนี่ยว่าย้ำๆอยู่อย่างนั้นน้อมระลึกตามว่าคุณสมบัติของพระสงฆ์มีอะไรนะฮะ ต้องปฏิบัติตนอย่างไรทำอย่างไรก็แต่แต่ไม่ต้องไปจับสาเหตุนะแต่ก็ภาวนาไปอย่างเงี้ย แต่รู้คุณของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้น การสืบเนื่องเนี่ย คือผ้ากฐินเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยการสืบเนื่องต่อเนื่อง ของพุทธศาสนาของศาสนาของคุณงามความดี มีการสืบทอดต่อไปก็เรียกครองผ้าใช่ไหมฮะที่ที่เราได้ยินกันนะคือการได้ครองผ้า ผ้ากฐินคือทำกิจของสงฆ์ต่อไปใช่ไหม แล้วก็สวดระลึกไปสุปฏิปันโนไปเรื่อยๆนะฮะย้ำไปสวดกลับไปกลับมาอย่างนั้นแหละครับ พอมาถึงหน้าประตูโบสถ์ ครบรอบสามเนี่ยแล้วก็สาธุคุณของพระสงฆ์ใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าการที่เราทำกิจการ การระลึกคุณของพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเนี่ยในสามรอบนี้ จะเห็นว่าจิตของคนที่น้อมระลึกเหล่านี้เรียกว่าการ การกระทำเกิดขึ้นนะฮะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และด้วยสมาธิ นะด้วยสติระลึกเห็นไหม การปฏิบัติบูชาโดยที่เรายังไม่รู้สึกตัวว่าเราได้ปฏิบัติบูชาใช่ไหมครับ เนี่ยการที่น้อมนำการกระทำเป็นอุบาย ให้เราได้น้อมระลึกคุณนั่นเองนะครับ คุณพระพุทธเจ้านะรอบที่หนึ่ง คุณพระธรรมนะคือการที่แก้ไขเรียนรู้ศึกษาเนี่ยพระธรรมนะฮะ และน้อมคุณอันแล้วก็น้อมคุณอันที่สามคือพระสงฆ์คือคุณที่พระสงฆ์มีประโยชน์ รักษาสืบทอด ปฏิบัติตนนะฮะ อย่างไรนะครับเราจะเห็นว่า ผู้ที่เราทำกิจ ที่ทอดนำทอดกฐินหรือร่วมทอดกฐินเนี่ย ก็จะได้อานิสงส์ เท่าเทียมกันเลยนะไม่ใช่ว่าแตกต่างกันนะ ถ้าเราน้อมอย่างนี้จะเท่าเทียมสม่ำเสมอไม่ได้สูงต่ำไม่ได้ ไม่ได้มีความว่าโอ้เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพเองเราไม่ได้นำเองจะไม่ได้เท่าเทียมกันนะฮะ แต่ถ้าเราน้อมจิตน้อมใจทำบางทีมากกว่าคนนำทอดด้วยเห็นไหม เพราะอะไรครับถ้าคนนำทอดเนี่ยนำผ้ากฐินทอด ใจมีโลภะเห็นไหมครับเห็นไหมดูให้ดีนะครับ ที่มันแตกต่างกันเพราะว่าจิตใจมีโลภะ นะแล้วก็ ไม่ต้องการไม่ต้องการให้ใครมามามามีส่วนร่วมเห็นไหมมันมีจิตปฏิฆะขึ้นเนี่ย ถ้าผู้นำผ้าผ้าผ้ากฐินเนี่ยนำสู่การทำพิธีกรรมแล้วจิตใจยังแบ่งแยกเนี่ย ปฏิเสธการร่วมอนุโมทนาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าชัดๆคือ ถ้าผู้นำองค์ผ้ากฐินไปและจิตใจปฏิเสธการร่วมโมทนาเนี่ยขอเป็นผู้เดียวขอเพียงคนเดียวขอ ขอไม่แบ่งปันให้ใครจะมาร่วมด้วยอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าใจไม่ยกขึ้นไง จิตใจไม่ยกขึ้นในที่การบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย โดยบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันค้างค้างด้วยตัวตนขนาดนี้เนี่ยบุคคลที่อยู่ข้างนอกอุโบสถก็ดีเนี่ย แต่เขาน้อมล่ะเห็นไหม เขาน้อมสาธุการด้วยจิตใจที่เคารพนอบน้อมในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ในกิจกรรมที่ท่านเป็นเจ้าภาพนั่นแหละ นะท่านอาจจะได้น้อยกว่าคนที่ทำกิจอย่างนี้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ผมขอ ขอความเห็นส่วนตัวนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ไปตัดรอนใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแสดงตนการจะเป็นผู้ที่ประสงค์เนี่ยเป็นผู้นำ ทอดผ้ากฐินเนี่ยแต่ถ้าเรานอบน้อม ตัวเราเนี่ยด้วยกายด้วยวาจา ด้วยศีลธรรมด้วยพรหมวิหารสี่ นะด้วยการสาธุการกับผู้ที่ยินดีกับเราใช่ไหมครับ เหล่านี้แหละครับที่การที่ที่เราจะต้องนำ เอ่อหรือหรือหรือชี้แจงบ้างมันก็จะดีนะครับผมว่านะแต่ผมก็ไม่ได้ไปขัดแย้งใครนะครับ ผมผมคิดส่วนตัวเฉยๆว่าถ้ามีทำกิจหรือนำนำชี้แจง ไปก่อนกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยก็แก้ไขจิตใจคนให้เข้าถึงได้นะฮะเพราะว่ามีการกระทำจากศีลสมาธิ และฝึกสติระลึก แล้วก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ใช่ไหมขณะนี้เริ่มมีการปรับพฤติปฏิบัติโดย กิจที่ทำขณะนั้นนะ ใช่ไหมทั้งบุญกุศลที่เกิดเนี่ยมันได้ทั้งบุญและก็บารมีใช่ไหมครับ บุญเนี่ยคือความสุขนะส่งผลให้เราเกิด กำลังใจที่ดีคือบารมีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำกุศลต่างๆถ้าเราเข้าใจ ปรับตัวเองเนี่ยนะผมเนี่ยสมัยขอขอถอยหลังไปสมัยหนุ่มๆนิดนึงนะ เรื่องทอดผ้ากฐินเนี่ยนะผมเนี่ยเป็นคนกระหายมากเลยเรื่อง เรื่อง สืบทอด การทอดผ้ากฐินเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งอ่ะแต่มันใจมันฝักใฝ่นะ บางปีผมเนี่ยมีกิเลสเลยแหละไปกระทอดสองสามวัดเลยสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะ ไม่ได้เน้นเรื่องปัจจัยเท่าไหร่หรอกครับแต่เน้นเรื่องกำลังใจแต่ก็แล้วก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้หรอกว่า โอ้โหจองมันหลายวัดเหลือเกินวัดนี้ตกค้างวัดนั้นตกค้างวิ่งเขากระหืดกระหอบกันเลยแล้วครับเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่เรา บกพร่องขาดแคลนแล้วก็พยายาม พัฒนาไงพัฒนาภายนอก เสร็จแล้วเนี่ย ก็ตอนนี้มารู้สึกดูนะโอ้เรายังไม่เข้าใจนี่เนี่ย แต่เราก็ทำการกุศลไปโดยที่เราไม่เคยพิจารณาเลยว่าผมเองนะผมไม่ได้ตำหนิใครนะ ว่าการทอดผ้ากฐินเนี่ย มันลึกซึ้งประกอบไปด้วยอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าคนที่จะมีจิตใจศรัทธาเชื่อมั่นเนี่ย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆเนี่ยเขาอาจจะน้อมไม่ได้มีปัจจัยเลย แต่เขาเอากายวาจาใจเคารพนอบน้อมอาจจะอยู่ข้างๆโบสถ์นั่นแหละแต่น้อมเคารพด้วยกายระลึก ด้วยวาจา นะ ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น สาธุการด้วยความดีงามนะ มันเข้าไปหาจิตหาใจของคนนั้นเลยคนนั้นจะได้ทั้งบุญด้วยได้บารมีด้วยนะฮะอันนี้นี่ กลับกลายเป็นว่าไอ้เราเองหรือผมเองเนี่ยก็ทำกิจเป็นตัวตั้งตัวตีทุรนทุรายโอ้โหไอ้นั่นก็ขาดไอ้นี่ก็ยังไม่ได้กลายเป็นไอ้คนที่นำมันได้น้อยกว่าอีก ใช่ไหมครับผมเองนะผมว่าตัวเอง ทอดวันละสามวัดเลยเอ้ยไม่ใช่โทษปีหนึ่งเนี่ยสองสามวัดเลยเป็นเจ้าภาพเองด้วย แต่อาจจะกุศลน้อยกว่าคนที่โมทนาอยู่รอบข้างเราเห็นไหม เพราะนั้นผมหยิบเรื่องนี้มาเพราะมันเข้าช่วงจังหวะการจะต้องนำสู่การทอดผ้ากฐินกันนะฮะ ทีนี้ระหว่างที่ ระหว่างที่เราได้ทำการกุศลเหล่านี้ ถ้าเราน้อมดูใจเราเป็นนะ ถ้าเรามีโลภะในในในการทำกุศลหรือเปล่า ใช่ไหมฮะโลภะอย่างไรล่ะครับ ต้องได้อย่างใจเราอันนี้สำคัญนะ ต้องได้อย่างใจเรานะอันนี้คือโลภะ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอันนี้คือสองหัวข้อแล้วนะ มีโลภะต้องได้อย่างใจเรา ยึดมั่นถือมั่นคือ ปรารถนา นะ มากกว่ากิจที่เป็นกุศลนั้น อะไรที่มันมากกว่าล่ะปรารถนามากกว่าต้องการชื่อเสียงต้องการ เอ่อให้สังคมเห็นไหม เรียกว่ามันมีสิ่งเกี่ยวข้องในใจเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละ ต้องต้องพิจารณาไปด้วยว่า เราตั้งมั่นคิดดีทำดีปรารถนาดีทางการกุศลแล้วเนี่ยเราได้ตรวจสอบตัวเราหรือตัวผมเองก็ดีเนี่ย ระดับไหนแค่ไหนแค่นั้นนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยปีนี้ก็ได้มีโอกาสนะฮะได้มี กัลยาณมิตรเรานั่นแหละเขาก็อยากจะให้เราไปร่วมกิจกรรมเราก็ยินดีนะครับก็ไป ไปเพราะเราถือว่าเรานี่ได้ดูแลส่วนของพุทธศาสนา ด้วยจิตใจเรามาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะใช่ไหมเราก็ทำตามกำลังเหตุนะฮะว่าถ้าใกล้ๆพอจะเดินทางได้เราก็ยินดีไป นะครับ ไปแต่ละที่นะฮะก็ดูแลกันไปตามกำลังนะครับไม่ได้หมายถึงเอาวัตถุนำนะผมไม่เน้นวัตถุนำนะครับผมเน้นเรื่องใจกำลังใจนะฮะ เพื่อให้คนนั้นรู้จัก นะพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ไม่ใช่หมายถึงรูปข้างนอกนะฮะการกระทำนั้นมันน้อมไปหาบุคคลที่กระทำและเกิดประโยชน์กับคนที่กระทำนั่นแหละ นะครับ ก็เช้านี้นะก็คุยกันไปแนวทางการ ที่มันเข้ามาในจิตใจขณะหนึ่งนะแล้วก็ ก็ขออนุโมทนานะฮะถ้าเกิดฟัง ไปแล้วเนี่ยน้อมไปไปให้เกิดบุญกุศลก็โมทนาสาธุนะครับสวัสดีนะครับ